นะครับ สวัสดี ยามเย็นอีกหนึ่งวันนะฮะ วันนี้ ข้ามฝั่งมาทางใต้ของอิตาลีนะครับ จากซิซิเลีย ตัวนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์เนโรดิเอโรวานะฮะ เราจะไม่ค่อยคุ้นเนื่องจากว่าเป็น องุ่นสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จาก ทางใต้ของอิตาลีที่บอกไปนะครับ ฉลากน่ารักมาก มีรอยจำนำนิ้วโป้งอยู่ด้วยนะฮะ เป็น winery ของ ซิโซล่านะครับ ตัวนี้เก็บมาไว้
เอาสูบเข้าไปมันร้อนที่มันจะร้อน
7 ปีแล้วนะฮะ วินเทจ 2015 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ความดุดันของน้องจะเป็นยังไงนะครับ decant น้อยมากนะครับ decant ไว้ที่ประมาณ 20 นาที
ช่วยที
สีสวยมากนะครับ ใสแดงสดมากนะฮะ แล้วก็ กลิ่นหอมมาก เพราะว่าเขา หมักไว้ใน ถังโอ๊กใบเล็กนะครับ เป็นโอ๊กไม้ใบเล็ก ที่ 10 เดือนนะครับ
เป็น
หอมมากนะฮะ After taste ดีมากนะครับ คืออยู่บริเวณริมฝีปากของเราที่ค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็ หอม นะครับสำหรับ คอที่ชอบฝาดเล็กน้อย ตัวนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ ดีเลย นะ